สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกลัคนาพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับกันได้บ้างบางตำแหน่งนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเจอไพ่ด้านลบนะครับ ก็ให้คิดว่าเป็นไพ่แนะนำแล้วกันนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกในสิ่งดีๆไปนะครับสำหรับไพ่ใบแรกสำหรับชาวพิจิกนะครับ ได้ไพ่ The Empress ไพ่ใบแรกเนาะ ใบถัดไปได้ เด็กถือเหรียญนะครับ Nine of Pentacles 2ถ้วย 2เหรียญ 2ดาบ The Tower นะครับ 7เหรียญนะครับ อันนี้เป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่ Strength นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ Page of Swords ทีนี้เรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าไพ่ตัวตนของคุณในช่วงของ ครึ่งแรกนี้นะครับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีเป็นอะไรที่มันเป็น energy กับในด้านบวกนะครับ แล้วก็เหมือนกับมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มีกำลังใจกับในลักษณะของการต่อสู้ การดิ้นรนกับในเรื่องของการแสวงหาความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น สังเกตดูว่าเด็กคนนี้กำลังถือเหรียญใช่ไหมครับ แปลว่าการค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย กับในเรื่องของการเรียนรู้ การปรับ การพัฒนา การเหมือนเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วรู้จักที่จะเหมือนแบบนำพาความสุขความสมหวังนะครับให้กับตัวเองนั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เป็นการเรียนรู้ในสิ่งที่ดีกว่า เป็นการเปิดโลก เป็นการที่จะค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่มันจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่เป็นทางบวกมากขึ้น สังเกตดูว่าตรงนี้น่าจะเป็นแสงอาทิตย์นะครับที่เจิดจรัสส่องมา แล้วก็พยายามแบบโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองกำลังไปถึงจุดมุ่งหมายหรือกำลังแบบมีการตอบโจทย์ passion ของตัวเองมากขึ้น การเรียนรู้การเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งดีๆ การเรียนรู้การปรับการพัฒนา เป็นอะไรที่ค่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น คือตอนนี้เด็กถือเหรียญเนี่ยนะครับขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกร บางคนอาจจะดิวอยู่กับความรักความสัมพันธ์ราศีธาตุดินนี้นะครับ และยังมีราศีธาตุลมด้วยนะครับ ราศีที่เป็นเด็กด้วย อันนี้ก็คือราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนเนาะ ในลักษณะที่คุณอาจจะดิวอยู่ในราศีธาตุลมได้ด้วยเช่นกัน เป็น2ธาตุที่มีอิทธิพลได้สูงมากสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งแรกนี้นะครับ นัยสำคัญของดวงชะตาของคุณนะครับค่อนข้างดีนะ อาจจะมีไพ่บ้าง บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูรบกวนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้าง บางทีแล้วคุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่ไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ไปทีละ step ทีละขั้นตอน บางสิ่งบางอย่างคุณต้องรอต้องอดทน ต้องค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากมีไพ่2ขึ้นมาเยอะ2เหรียญ2ถ้วย2ดาบขึ้นมาเหลือ แค่2ไม้เท่านั้นที่ไม่ได้เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเลข2มาหมดเลย เลข2เนี่ยแปลว่ารอ แปลว่าอาจจะต้องใช้เวลากับการทบทวน ใช้เวลากับการฝึกนะครับ แล้วคุณจะมีความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้น อิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องทำ balance กับในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบ้าง สังเกตดูว่าแม่มดพ่อมดคนนี้กำลังยืนอยู่บนไม้กระดาน หรือเขาเรียกว่าไม้กระดกใช่ไหมครับ ที่มันเป็นแบบสองข้างไม่เท่ากัน แต่ว่า คนนี้นะครับเขาได้ยืนอยู่บนไม้กระดานทั้งสองด้าน เพื่อให้เกิดความสมดุล แต่มันรู้สึกเหมือนกับอาจจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แล้วก็กำลังเสกในเรื่องของเหรียญที่เป็นเวทมนต์ในการสลับปรับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ มันแปลว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องค่อยๆ balance ไปก่อน เนื่องจากไพ่อาจจะบอกว่าตัวคุณเองหรือคู่ครองคนรักไพ่อาจจะสลับกันตรงที่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะยังดูเหมือนแบบยังไม่เอ็นเอียงมาทางตัวเราแบบ 100% หรืออาจจะยังดูไปไปมามายังรู้สึกเหมือนแบบยังไม่มั่นใจ ยังไม่แน่ใจกับการกระทำหรือการเลือกที่จะ commit กับเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่2ดาบเกิดขึ้น2ดาบกับ2เหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะแบบมีหนทางนะครับกับในเรื่องของการตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ตกผลึกแบบ 100% แล้วก็รู้สึกว่ามันยังดูต้องใช้เวลานะครับกับการที่จะต้องดูอะไรไปอีกสักพักหนึ่งเพราะถ้าเกิดรีบตัดสินใจบางทีแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราหวังได้ตอนนี้เราต้องทำ balance ก่อนเหมือน2เหรียญใบนี้นะครับมันอาจจะยังดูไม่โอเคยังไม่เสถียรพอยังคงต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสมดุลอิทธิพลของไพ่นะครับ Two of Swords บอกว่าเห็นไหมครับเหมือนแม่มดคนนี้กำลังจะปา มีดไปให้ตรง เป้าแต่หมายความว่าเธอถูกปิดตาอยู่นั่นหมายความว่ามันอาจจะพลาดเป้าก็ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้อง safe นิดหนึ่งตรงที่ว่าอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบ 100% แล้วก็อย่าเพิ่งสะกดข่มกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จนเกินไปไพ่สรุปเป็นไพ่ Strength Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณอาจจะเป็นคนคุมเกมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะเรียกร้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น หรือคุณอาจจะต้องการนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขความสมหวัง เพราะว่าคุณเข้าใจว่านะครับเขากับคุณเนี่ยเป็นคู่กัน เพราะว่ามีไพ่2ถ้วยเกิดขึ้นด้วย2ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันก็จริง หรือเขากับคุณเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกับ วางแผนนะครับวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างกันในของอดีตที่ผ่านมาเพื่อให้อนาคตเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ มีการแบบอาจจะอยากคอมมิตหรืออาจจะอยากแต่งงาน อยากจะมั่นหมายอะไรประมาณนี้แต่บางสิ่งบางอย่างคุณต้องอดทน คุณต้องรออย่างที่บอกว่าบางทีเป้าหมายของคุณอ่ะมันยังไม่ถึง คุณก็อย่าเพิ่งรีบ คุณก็อย่าเพิ่งเร่ง เพราะบางทีอ่ะเราอาจจะพร้อม แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมไง เป้าหมายของเราจึงไม่ชัดเจนเหมือนแม่มดคนนี้ที่ถูกปิดตา แต่ต้องปาเป้าให้ถูกเป้าอ่ะมันแปลว่าบางทีมันก็อาจจะยังมีความยากลำบากอยู่ ในเรื่องของการที่คุณกับเขาจะต้องมีคอมมิตกันแต่งงานกัน หรือมีความรักความสัมพันธ์ใด ๆ ที่เราอาจจะอยากแบบมีการผูกมัดกันแบบนี้จากไพ่สองถ้วย จริงๆ คุณกับเขาอ่ะก็ยังเป็นคู่กันก็ยังมีในสิ่งที่ดีได้ เพียงแต่บางทีเราก็อาจจะรีบ เราก็อาจจะเร่ง หรือเราอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น กลัวว่าเขาจะมีใคร กลัวว่าเขาจะหลุดมือไป บางทีความกลัวของคุณเนี่ยนะครับ บางทีความกลัวความไม่รู้ของคุณเนี่ย มันอาจจะทำร้ายคุณตรงที่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไร แต่เราไปจุดประเด็น แต่เราไปเรียกร้อง แต่เราไปกดดัน แต่เราไปแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชี้โพงให้กระรอกแบบเนี้ยเป็นต้น เพราะเราอาจจะกลัวเขาว่ามีคนใหม่เราก็จะหึงหวงแบบนี้ใช่ไหมครับ ข้อที่1ถ้าเกิด เขาบอกว่าเขาจะแต่งงาน แต่เขาไม่ค่อยพูดถึงเลย รู้สึกเหมือนเขาเงียบเขาเฉย แต่เรารู้สึกเหมือนแบบดิ้นรนอะเราอยากแต่ง เราอยากได้คอมมิต เราอยากมีการผูกมัด แต่เขายังรู้สึกเหมือนเฉยๆ เราก็รู้สึกไปกดดันเขา ทำไมเธอไม่อะไรเลย ทำไมเธอไม่เห็นความชัดเจนบ้าง ทำไมเธอไม่ มาขอ ทำไมเธอไม่ วางสินสอด ทำไมเธอไม่นั่นไม่นี่ กดดันคู่หมด แบบนี้เป็นต้น มันก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบมีความ กดดัน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับสิ่งที่เป็น รู้งี้ไม่น่าบอกเลย รู้งี้ไม่น่าพูดเลย ถ้าคุณจะมาเรียกร้องแบบนี้ อะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะมีคำพูดคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่เข้าเป้าคุณแบบ 100% ถ้าคุณอาจจะต้องใช้เวลา เพราะถ้าเกิดคุณกดดันเขา สะกดข่มเขาเหมือนผู้หญิงคนนี้ คือสามารถที่จะจับสิงโต สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าคลอเคลียสิงโตได้นะครับ หรือทำให้สิงโตนั้นเชื่องได้ คำว่าไพ่สเตนเนี่ยบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่ผมอาจจะแปลให้ฟังเล็กๆสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ ปริศนามันบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่นาลีแต่สามารถที่จะจับสิงโตได้สามารถที่จะควบคุมสิงโตได้สิงโตน่ะมันเอาไว้เปรียบเทียบได้2อย่างเปรียบเทียบกับอุปสรรคปัญหาที่ใหญ่โตกับเปรียบเทียบกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นผู้ชายโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงจับไพ่ใบนี้หรือราศีพิจิกแล้วเป็นผู้หญิงที่มาฟังเป็นราศีของคุณแปลว่าคุณอาจจะกำลังสะกดข่มคู่อยู่หรือคุณกำลังเล่นเขาเรียกว่าอะไรเป็นต่อในเรื่องเกมอ่ะแล้วคุณก็ไปสะกดข่มเขาคุณก็เรียกร้องเขาใดๆจนเกินไปคุณมีสิทธิ์เรียกร้องแต่ไม่ใช่ว่าจะแบบใส่เต็มกดดันหรืออะไรมากเกินไปนะครับประมาณนั้นแต่เข้าใจว่าบางทีความไม่ชัดเจนมันทำให้คุณรู้สึกระแวงมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจหรือรู้สึกเหมือนแบบเขาจะเอาจริงหรือเปล่ามันทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันไม่หยุดนิ่งอันนี้ผมเข้าใจแต่คุณก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่คุณไปสะกดข่มคุณไปมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบพลุ่งพล่านเนี่ยจากไพ่เด็กถือดาบเด็กถือดาบเนี่ยแปลว่าบางทีคุณก็แบบงองแงแหละนะครับหรือค่อนข้างเอาแต่ใจต้องการอยากได้คำตอบต้องการที่จะกดดันต้องการที่จะอยากได้นั่นอยากได้นี่จนเกินไปเรียกร้องมากจนเกินไปเหมือนเด็กที่ถือดาบเด็กที่ถือดาบก็ใช้อารมณ์เพราะธาตุลมคืออารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นมันอาจจะทำให้ตัวคุณไปกดดันเขาจนทำให้เกิดปัญหาสุดท้ายเขารู้สึกเบื่อหน่ายเขาก็เดินจากคุณไป Tower คือพังทลาย บางคนอาจจะเดินจากไปด้วย2กรณี 1 อาจจะยุติไปอย่างง่ายๆหรือเงียบหายไปเลยข้อที่2อาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วก็จบเลิกลากันไปแบบเนี้ยเป็นต้นแทนที่เราจะได้ความรักความสุขความหวังถ้าเกิดเราทำ balance ไปอีกสักพักหนึ่งใส่ใจดูแลเติมเต็มเหมือนเด็กถือเหรียญอย่างที่บอกข้างต้นความรักของคุณมันไม่หนีไปไหนหรอกเพราะว่าอะไรครับ2ถ้วยปรากฏแล้วยังไงคุณกับเขาก็มีโอกาสเป็นคู่กันได้มี Empress อีก Empress แปลว่าความสุขความสมหวังการเติมเต็มการมีคุณค่าของตัวเองการที่เราได้รับในสิ่งที่เราควรจะต้องได้รับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นนารี Empress ให้ได้ ถามว่าเราเป็นนารี Empress เป็นยังไงนารี Empress หมายถึงคนที่รู้สึกแบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่มีความเต็มมีความรู้สึกที่มีความหวังกับการอดทนการรอคอยการเป็นแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงแปลว่าพร้อมที่จะเป็นแม่สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังอุ้มท้องแปลว่าใครมี plan ที่อยากจะมีน้องมีบุตรเนี่ยมีโอกาสจะมีลูกนะครับเพราะว่าไพ่ The Empress ปรากฏขึ้นมาแปลว่าคุณอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นในสำหรับบางคนนะครับคุณมีโอกาสแต่งงานได้แหละเพราะว่า Empress ขึ้นมานะครับกับ2ถ้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนโชคดีคนนั้นเพียงแต่คุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือค่อยๆตัดสินใจเพราะว่าถ้าเกิดคุณรีบคุณเร่งคุณสะกดข่มแบบนี้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันจะพังลงไป ดังนั้นไพ่บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณสามารถที่จะมีการแต่งงานมีคอมมิตมีการเป็นตัวจริงของเขาได้รับความสุขความสมหวังอยู่แล้วเพียงแต่คุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเก็บเล็กผสมน้อยเรียนรู้เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาตกผลึกกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ให้มากๆอีกนิดหนึ่งจากไพ่ Hermit Hermit แปลว่าการทำสมาธิ Hermit แปลว่าการแบบเขาเรียกว่าตกผลึกกับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนรอคอยนะครับจากไพ่7เหรียญ7เหรียญหมายถึงไพ่ของการอดทนการรอคอยการมีความหวังการมีความสุขกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีแล้วก็เติมเต็มคุณค่าให้กับตัวเองมากๆจากไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles คือสังเกตดูว่าเราจะต้องแบบอยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่งแล้วค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองผมค่อนข้างชอบไพ่9เหรียญนะถึงแม้มันจะโดดเดี่ยวแต่เรารู้สึกมีความสุขเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องดิ้นรนเราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องไปผูกมัดกับใครขนาดนั้นคือถ้า เคยได้ยินไหมครับที่บอกว่าถ้าเกิดเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักนั่นแหละคือ Empress คนนี้เลยนิยามของ Empress คืออยู่เฉยๆเขาก็รักเขาก็ให้คุณค่าเขาก็ยกเราขึ้นหิ้ง นะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยคือคุณก็ต้องพยายามแบบอยู่ด้วยตัวเราเองให้ได้ก่อนสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังอ่านหนังสือแบบชิลๆนะครับจิบไวน์นะดื่มกินอะไรที่มันเป็นความรู้สึกในสวนของเธอแล้วเหรียญมันลายล้อมเธอเต็มไปหมดเลยคือจริงๆอ่ะมันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์ถ้าเกิดแปลในเรื่องเงินแปลว่าอุดมทรัพย์สินแต่ถ้าเป็นความรักแปลว่ามีคุณค่าในตัวเองมากจนคนอื่นเขาเห็นค่าของเราอ่ะจนคนอื่นเขาต้องมา ขอความรักจากเราไม่ใช่เราไปขอความรักจากคนอื่นอันนั้นคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจาก Nine of Pentacles นะครับโสดแต่สวยโสดแต่หล่อโสดแต่มีคุณค่าของตัวเองอดทนรอคอยแล้วถึงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวมันก็จะถึงคิวของคุณแล้วที่จะมีความรักความสัมพันธ์อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับตกผลึกมากๆนะทำสมาธิหน่อยถ้าเกิดใครที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่หยุดนิ่งจากเด็กถือดาบแบบนี้อย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งแบบวู่วามนะครับเนาะหุนหันพลันแล่นแบบเนี้ยไม่เอาเนาะเพราะไม่งั้นจะทำให้เกิดปัญหาแล้วจบเลิกลากันไปได้ยังมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ